วันนี้เวลา 9:15 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการเพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 614 เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ 4 ถึง 10 เมษายน 2567 โดยมีรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆทั้งทหารตำรวจอัยการแม่บ้านเหล่าทัพแม่บ้านตำรวจผู้แทนสภากาชาดไทยผู้แทนโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าและผู้แทนบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้จะทรงเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามความตกลงระหว่างกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งประเทศไทยกับสำนักงานบริหารอวกาศแห่งชาติจีนนอกจากนี้จะทรงเยี่ยมชมและทอดพระเนตรสถานที่สำคัญอาทิสถาบันเทคโนโลยีด้านอวกาศจีนมหาวิทยาลัยปักกิ่งมหาวิทยาลัยชิงหัวหอนิทรรศการประวัติศาสตร์พรรคคอมมิวนิสต์จีนพิพิธภัณฑ์ศิลปหัตถกรรมและมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้แห่งชาติจีนกรุงปักกิ่ง โรงเรียนประถมศึกษาเหมียนหยางเซียนเฟิงลู่สิรินธรเมืองเหมียนหยางและพิพิธภัณฑ์ซานชิงตุยเมืองเต๋อหยาง โอกาสนี้จะพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางเซินอี้ฉินมนตรีแห่งรัฐสาธารณรัฐประชาชนจีนและนายหวังอี้สมาชิกกรมการเมืองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกลางด้านกิจการต่างประเทศของพรรคคอมมิวนิสต์จีนและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณห้องรับรองพิเศษพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกิติพจน์เวนุนันท์รองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายงานเทคโนโลยีดิจิทัลและการสื่อสารบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2567